ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มื้อวานนี้ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะพี่น้อง ที่บอสโจเพิ่นได้ไปถ่ายทำภาพยนตร์เพิ่มเติมนะคะพี่น้อง และพร้อมกันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของการไปถ่าย MV คายอ้อ MV เพลงคายอ้อพี่น้องนะคะ ให้บอกว่าจะต้องเป็นเสียงอันละมุนละมุนนะคะ บ่รู้ว่าจะเป็นไผเป็นคนฮ้องเด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็ต้องคอยติดตาม และที่สำคัญก็คือเป็นการถ่ายทำ MV ที่พร้อมกันกับเพิ่มเติมฉากภาพยนตร์เข้าไปอีกนะคะพี่น้อง ประมาณนั้นนะ กะคิดว่านะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปอยู่ในสถานการณ์นะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวของการหยิบยกมาเว้าสู่กันฟัง ซึ่งเกิดขึ้นที่นะคะพี่น้อง เพิ่นไปจัดทำอยู่ที่โรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะพี่น้อง มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะพี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดอยู่หั่น โอ้ย บอกว่าอลังการนะคะ พร้อมกับพาขวัญบายศรีนะคะพี่น้อง อันบอกว่าขลังนะคะพี่น้อง มีความขลังในตัวนะคะ และพร้อมกันนี้ก็คือกะเห็นถ่ายภาพสวยๆ งามๆ มาให้เฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะได้รับชมกันสู่ผู้สู่คน เพราะว่าบอสโจเพิ่นเองก็ได้โพสต์ลงไปให้หลายผู้หลายคนได้เห็น ที่เฮาได้เห็นอีกภาพหนึ่งนะคะพี่น้อง ที่บอกว่าเป็นภาพที่สำคัญในชีวิตของบอสโจเลยนะคะพี่น้อง นั่นก็คือคุณย่าสุภาพนะคะพี่น้อง คุณย่าสุภาพได้มาร่วมกับลูกชายพร้อม เอิ้นว่าเป็นบุญเป็นบารมีให้กับลูกชายนะคะพี่น้อง เพราะนั่นคือถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของผู้ก่อตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็คือคุณย่าสุภาพหรือแม่สุภาพนามวงศานี่แหละนะคะพี่น้อง ซึ่งก็มีพ่อสงกรานต์นะคะ เพิ่นเองก็ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะพี่น้อง เหลืออยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ นั่นก็คือแม่บังเกิดเกล้าของบอสโจ พี่น้องเอ้ย เป็นตาลาวดีใจเนาะ มีแม่มาเป็นบุญบารมีให้ลูกชายนะคะพี่น้อง สุดๆ อีหลี ถ่ายรูปคู่กันกับลูกชายนะคะพี่น้อง พร้อมกันกับเปิดโตภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ อาจจะไปอยู่ในบทในฉากใดๆ หรือเปล่า เฮาก็ต้องคอยติดตามนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามื้อวานนี้เป็นการถ่ายทำภาพยนตร์เพิ่มเติม และที่สำคัญก็คือเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์ MV ภาพยนตร์คายอ้อนะคะ เห็นมีน้องออฟนะคะพี่น้อง น้องออฟสุรพลนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นนักร้อง บอกว่าเป็นนักร้องเสียงใส ให้บอกว่าเป็นผู้ที่มีน้ำเสียงอันกังวานนะคะพี่น้อง คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผู้ที่มาฮ้องเพลงคายอ้อนี่แหละนะคะ ประกอบกันกับมีอีหล่าน้อยนำนะคะ กะเห็นอีกผู้หนึ่งก็คือน้องอ๋อมแอมนะคะพี่น้อง คาดการณ์ว่าน่าจะมีฉากที่น้องอ๋อมแอมได้เข้าประกอบนำนะคะ ถือว่าน้องอ๋อมแอมนี่เป็นดารา ถือว่าเป็นดาราแสดงนำนะคะพี่น้อง ไม่ใช่ดารารับเชิญนะคะพี่น้อง เป็นดาราแสดงนำ ซึ่งนางแสดงเป็นนะคะพี่น้อง อีแหวว ฟังแต่ชื่อเป็นตาดื้อตามึนเติบได้อีแหววเด้นะคะพี่น้องเนาะ ก็คอยเบิ่งเด้พี่น้อง ใส่ผมสั้นเด้อีแหววหั่นนะคะพี่น้อง แต่สำหรับมามื้อวานนี้บ่รู้ว่าจะไปอยู่ฉากใด หรือว่าจั่งใดนะคะ โอ้ยพี่น้อง มีแต่แนวเฮ็ดให้เฮาได้ลุ้นเด้เดี๋ยวนี้นะคะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าเพลงคายอ้อผู้ใดสิเป็นคนฮ้อง หรือจั่งใดแบบใดนะคะ นี่คือสิ่งที่เฮาเห็นมื้อวานนี้นะคะ เพิ่นเองก็บ่ได้เว้าให้เฮาฟังเด้ ของเพิ่นก็แง้มๆ เนาะพี่น้อง คันแม่นค้างหม้อไว้ก็สิแม่นแง้มฝาหม้อไว้ให้เฮาอยากเปิด อยากเปิดอยู่หั่นน่ะเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ประมาณนั้น ส่วนภาพที่ออกมามีแต่ภาพเลิศๆ สวยๆ นะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาก็บอกว่า ใส่ชุดขาวเข้าไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผ่องแฮงนะคะพี่น้อง ส่วนคุณย่าสุภาพนะคะพี่น้องก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันกับลูกชาย พร้อมกันนี้ก็อุ้มน้องยูทูบพร้อมนะคะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเด้ อุ้มน้องยูทูบถ่ายกับหลานนะคะพี่น้อง พันล้านครับผม เพิ่นว่านะคะพี่น้อง ทุกอย่างต้องตีลงพันล้านโลดพี่น้อง บ่ไกลเกินเอื้อมดอกนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าตอนนี้ออกไปทุกหัวระแหง แล้วก็สิมีการซื้อบัตรจองตั๋ว บ่ได้หมายความว่าเฉพาะดารา บ่ได้หมายความว่าเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้อง เฉพาะครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็นับบ่ถ้วนแล้วพี่น้อง สองวง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เฉพาะองค์กรที่อยู่ในมือบอสโจนี่ก็หลักพันแล้วนะคะ ถ้ารวมกันเบิดทุกครอบครัว ครอบครัวหนึ่งบ่ได้หมายความว่าผู้หนึ่งผู้เดียวเด้บัด แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ซอยกันเข้าไปเบิ่ง หันไปหาเหล่าบรรดาศิลปิน เหล่าบรรดาดารา บ่ว่าจะเป็นดาราหลัก ดารารับเชิญ บ่ได้มีน้อยเลยนะคะพี่น้อง FC ของแต่ละผู้ละคนเฝ้ารอคอยอยู่ ว่าดาราที่เจ้าของมัก ศิลปินที่เจ้าของชอบหั่นสิมาเป็นดาราคายอ้อ โอ้ย เพิ่นก็จอบเบิ่งอยู่คือกันล่ะเนาะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คิดเบิ่งเอา พันล้านอยู่บ่ไกลเกินเอื้อมดอกนะคะ มื้อวานนี้ก็มีภาพผู้ร่วมสร้างนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเสี่ยนนท์ ซอบีนะคะ ร่วมถ่ายรูปร่วมกัน บ่ว่าจะเป็นพ่อเอกแม่หน่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเสี่ยเล่และเสี่ยหมูหยอง เพิ่นก็ได้ถ่ายภาพมาส่งมาให้คือกันนะคะพี่น้อง บอกว่าสุดๆ ไปเลยนะคะ นี่คือกลุ่มผู้ร่วมสร้าง มีตั้งแต่เสี่ยวพี่น้อง เป็นเสี่ยวกันทั้งหมดเลย เริ่มต้นบอสโจนะคะพี่น้อง เป็นเสี่ยวกับเสี่ยวเสี่ยนนท์ เสี่ยวพ่อเอกแม่หน่อยอีก แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เสี่ยวเสี่ยเล่หมูหยอง เพิ่นจับมือกันพี่น้อง มาร่วมกันสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ซอยกันดันๆ นะคะ เห็นบ่ นี่ล่ะ แต่ละครอบครัวสิหน่อยติ แม่นบ่ล่ะพี่น้องเนาะ ฝากบอกต่อกันไปพี่น้อง บ่ได้หมายความว่าเฉพาะครอบครัวของดาราศิลปินดอก ครอบครัวของ FC บาดนี้พี่น้องเอ้ย ยาวไป ยาวไปนะคะพี่น้อง เชียร์เชียร์ลุ้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่วันที่ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ด MV นะคะพี่น้อง เฮ็ดคายอ้อ MV เพลงคายอ้อ เพิ่นสิปล่อยวันที่ 17 มิถุนานะคะพี่น้อง เฮ็ด MV วันที่ 17 พฤษภา เพิ่นเอายืนวันที่ 17 เบิดซุแนวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ 17 มิถุนาเพิ่นสิปล่อยเพลงคายอ้อ แล้วต่อไปก็สิเป็นเพลงเพชรชาวดินของอีหล่าน้อย เพิ่นสิปล่อยมื้อใดคอยติดตามกันแล้วกันนะคะพี่น้อง เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ 17 มิถุนาซอยกันถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ให้ติดหนึ่งมาแรง ให้ดังกึกก้องไปทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ ให้บอกว่าสุดยอดนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะ ฝากกันไว้นะคะพี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ หากว่าอยากจะสนับสนุนทางช่องก็อย่าลืมกดซุปเปอร์แตงส์หรือบ่ซั้นเข้ามาเป็นสมาชิกช่องนะคะพี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ เฮงๆ ปังๆ จ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ